โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเดี๋ยวนี้อยู่ในช่อง BK SKYLIFT เหมือนเดิมนะครับ ช่องที่คนรัก Nintendo Switch รู้กันนะครับวันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยนธีมนะครับบน Nintendo Switch โดยตัวเครื่องต้องเป็นตัวเครื่องแปลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ หรือจะเป็นเครื่องแปลงสองระบบก็ได้ โดยเมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยจะมีหน้าตาประมาณนี้ นี่นะครับเวลาที่เราเข้ามาดูในหมวดเกมหลายๆเกมเนี่ยภาพ background ด้านหลังก็จะเปลี่ยนไปเนาะนะครับก็มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วเวลาเข้าเกมเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นกันนะครับ หน้าโหลดหรือว่าหน้าเข้าตัว Account ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงบ้าง ขั้นแรกให้เราเข้าไปที่ตัวอัลบั้มนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนหาตัวโปรแกรม Themer เอ็น เอ็กซ์ หรือถ้าใครยังไม่มีก็สามารถหาดาวน์โหลดได้ที่ตัว เอช บี App Store ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวโปรแกรมให้โหลด เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะว่ามีหน้าตายังไง เมื่อเราเข้ามาในตัวโปรแกรม เอช บี App Store นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้เลย ให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่า Theme เลยครับ แล้วก็กดเลือกไป เมื่อเลื่อนมาที่ธีมแล้วเนี่ย ก็จะเจออยู่อยู่สองโปรแกรมนะครับ ก็จะมีโปรแกรม เอ็น เอ็กซ์ Installer กับ Themer เอ็น เอ็กซ์ ซึ่งสองตัวนี้จะต้องดาวน์โหลดลงมาตัวเครื่อง Nintendo Switch ของเรานะครับ เราก็กดดาวน์โหลดไปทั้งสองตัวเนาะ ตรงนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้ว ผมก็ขอกด B กลับมานะครับ จากนั้นเมื่อออกมาหน้าสู่อัลบั้มตรงนี้ก็จะเจอกับ เอ็น เอ็กซ์ Themer ของเรา แล้วก็ตัว Themer เอ็น เอ็กซ์ ให้เราเข้าไปที่ตัว Themer เอ็น เอ็กซ์ นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีธีมอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ธีมนะครับ วิธีเลื่อนดูก็กดตัวอนาล็อกตัวนี้เลื่อนลงมาดูว่าเราชอบธีมแบบไหน ซึ่งเวลาที่เรากดเลือกครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีตัวหน้าต่างๆให้เราดูว่ามีลักษณะเป็นแบบไหนเวลาที่เราใช้ธีมตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็สามารถกดดาวน์โหลดได้ เดี๋ยวเราไปลองไปดูหน้าถัดไปนะครับ ให้เรากดตัว R นะครับ ก็คือตัว right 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 ขวานะครับ left ก็คือซ้าย กด right นะครับ เพื่อไปดูหน้าถัดไปนั่นเองครับ อ่า ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีธีมค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูว่าชอบธีมไหนนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองมาเปลี่ยนธีมให้ดูสักธีมหนึ่งนะครับ เอาอันไหนดี สมมุติผมเลือกตัวธีมนี้ก็เป็นตัวชื่อธีม Year Zero ก็กดเข้ามานะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดให้ครบทุกหน้าเลยนะครับ ก็วิธีดาวน์โหลดก็คือกดไปที่ A ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้สัมผัสก็ได้เนาะ เป็น install นะครับ จากนั้นรอมันติดตั้งครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ สำหรับอันแรกเนาะที่ผมโหลดเนาะ จากนั้นก็ โหลดอันอื่นให้ครบด้วยนะครับ กด B กลับมาแล้วก็มาโหลดหน้าตาต่อๆไปเหล่านี้ให้ครบทุก ชิ้นนะครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเมื่อโหลดตัว wallpaper จาก Themer เอ็น เอ็กซ์ แล้วให้เข้ามาที่ตัว เอ็น เอ็กซ์ Themer ตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลย จากนั้นเมื่อเข้ามาในหน้าตาโปรแกรมเนี่ยก็จะเจอกับเมนูลักษณะดังนี้นะครับ ให้เราเข้ามาที่ Theme นะครับ อ่าเข้ามาที่ Theme จะเจอคำว่า Themer Themer เอ็น เอ็กซ์ ให้กด A เข้ามา แล้วก็กดไปที่ All Apps นะครับ แล้วก็ ของคนที่เพิ่งโหลดมาเนี่ยมันก็จะเจอแค่อันเดียวเนาะแต่เนี้ยผมเคยโหลดตัว wallpaper อื่นๆมานะมันจะขึ้นอันก่อนหน้านี้เป็นอันแรกเนาะอันที่เราโหลดมาล่าสุดจะขึ้นต่อท้ายเสมอนะครับ ผมก็เลือกเป็นอันที่สองเนาะ กด A มาครับก็จะเจอกับตัวที่เราดาวน์โหลดมา จากนั้นเราสามารถกด X เพื่อดู preview ได้ว่าเวลาที่มันติดตั้งลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีหน้าตาลักษณะยังไงนะครับอ่าของผมจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้เนาะจากนั้นก็กด B กลับมานะครับโอเคถ้าผม จะใช้ก็คือกด A แล้วก็รอมันติดตั้งนะครับ จากนั้นเสร็จสิ้นก็กดโอเคออกมา ก็ทำแบบนี้ครบทุกอันนะครับ หมายถึงว่ามาที่ Home Menu Lock Screen Player Select ก็ทำเหมือนกันเนาะอย่างเช่น Home Menu ผมเข้ามาเนี่ยผมเลือกที่สอง แล้วก็มากดเหมือนเดิมเลยครับ อันเดิมเนาะ ถ้าจะดู Preview ว่ามันสวยไหมนะครับ ก็กด X ดูได้ว่าอันนี้คือที่เราเลือกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่าผมจะเอาก็กด A รอมันติดตั้งใช้เวลาไม่นานเห็นไหมครับ ก็กดโอเค เมื่อเราลงตัวธีมครบทุกเมนูแล้วนะครับ ทั้ง All App Home Menu ต่างๆ นี้นะครับ ให้เรากด back กลับมาหนึ่งครั้งนะครับ กดอนาล็อกตบกลับมา แล้วให้เราไปที่ Reboot ตรงนี้นะครับ จากนั้น ให้เราไปที่ คำว่า Reboot ตรงนี้นะครับ กดไปเลย เมื่อมันรีเครื่องเสร็จปุ๊บ มันจะได้ธีมที่เราลงไว้นั่นเองนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ตัวเครื่องมัน reboot เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะออกมาหน้าตาดังที่เราเลือกไว้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเนาะ จากเดิมนะครับ อันนี้เป็นอันที่ผมเลือกไว้นะครับ อ่า เห็นไหม ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ อืม ลองไปดูที่ setting ที่เราลงไว้ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ อืม พื้นหลังมันเปลี่ยนไปเนาะ ทีนี้ถ้าหากอยากจะกลับไปเป็น wallpaper ก่อนหน้านะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะครับ โดยเราไม่จำเป็นต้องไปโหลด wallpaper แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่ในเครื่องเราแล้ว ให้เราไปที่อัลบั้มนะครับ จากนั้นให้มองหา เอ็น เอ็กซ์ Theme Installer ตัวนี้ แล้วก็กดเข้าไป จากนั้นให้เลือกหาธีมที่เรา ลงไว้ก่อนหน้า อย่างเช่น ก่อนหน้านี้ผมลง All App ไว้นะครับ ก็จะเป็นตัวชื่อแรกเนาะ อ่า มันจะเป็นตัว ตัวแรกตัวนี้ วิธีดูว่ามันใช่หรือเปล่าก็คือกด X อ่า จะเป็น Sword Art Online นะครับ โอเคเนาะ ก็ลงครบทุกอัน พอลงครบครบทุกอันตรงนี้นะครับ ก็ให้เรามาที่ Reboot ก็กด Reboot เครื่องเหมือนเดิมนะครับ เครื่องมันจะกลับมาเป็น wallpaper เดิมมันเอง นะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการลงธีมนะครับสำหรับตัว Nintendo Switch ทั้งที่เป็น Nintendo Switch โอ แอล อี ดี แล้วก็ Nintendo Switch ปกติ แล้วก็ตัว Lite ก็สามารถทำได้นะครับ วิธีเดียวกันเลย โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำอะไรกันต่อนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ